สาววัยทอง เลิกกังวลเรื่องผิวหน้า ถ้ารู้เรื่องนี้ พี่นกก็เป็นสาววัยทองคนหนึ่งค่ะเพราะพี่นกเนี่ยตัดตัดมดลูกไปแล้ว ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ก็ทำให้ผิวเนี่ยผลิตเม็ดสีมาเมลานินมาได้น้อยเนาะ แล้วพอไปเจอแสงแดดอะค่ะ แสงแดดเนี่ยจะกระตุ้นให้เมลานินเนี่ยทำงานหนักขึ้น ก็ทำให้หน้าเราเนี่ยค่ะ เป็นฝ้า เป็นจุดมีจุดด่างดำขึ้นมานะคะ และพี่มีวันหนึ่งเนาะพี่นกเนี่ยไปออกกำลังกายตากแดดนะคะ ลืมทาครีมกันแดดไปนะคะ พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยฝ้ามาเลยเนาะแต่โชคดีค่ะพี่นกไปเจอตัวช่วยตัวหนึ่งค่ะ เจอสบู่นี้นะคะ แล้วก็เจอครีมตัวนี้ค่ะ ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็สาววัยทองก็จะเจอปัญหาเรื่องของคอลลาเจนร่างกายเนี่ยผลิตคอลลาเจนได้ลดลงนะคะ ก็ทำให้ผิวเนี่ยเราหย่อนคล้อยเนอะมีรอยย่น มีริ้วรอย มีถุงใต้ตาค่ะพี่นกก็จะเจอเซรั่มตัวนี้ค่ะ ก็ช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้เคล็ดลับสวยย้อนวัยนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ยิ่งติดตามผิวยิ่งเด็กลง